เขาให้หาผลลัพธ์ 8,019 คูณ 13 บวกด้วย 378,462 ลบ 243,678 นะครับ ให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับ วงเล็บนี้นะครับ อันดับแรกก็คือวงเล็บนี้ ขั้นตอนที่ 2 วงเล็บนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเราได้ทั้ง2วงเล็บแล้วนะครับ เราก็เอาไปบวกกันครับ นี่นะครับ บวกกันนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม คือครูจะทำให้ดูอย่างช้าๆนะครับ จะได้เข้าใจได้ดีนะครับผม 8,019 คูณด้วย 13 นะครับ แล้วก็คูณเลยครับผม 9 3 27 ทด 2 นะครับ 3 1 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 3 0 ด้วย 0 3 8 24 1 ก็คูณเข้าไปเลยครับผม จากนั้นก็บวก อันนี้บวกกันครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ทำส่วนที่2นะครับ ก็คือวงเล็บที่2นั่นเองครับผม 378,462 ลบด้วย 243,678 นะครับ ทีนี้เราก็ลบกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็ 2 ยืมไปก็เป็น 12 12 ลบ 8 ก็เหลือ 4 นะครับ 6 ตอนนี้เหลือ 5 ยืมมาเป็น 15 15 ลบ 7 เหลือ 8 นะครับ ทีนี้ 4 โดนยืมไปเหลือ 3 3 ลบ 6 ไม่ได้ก็ไปยืมมาอีกเป็น 13 นะครับ 13 ลบ 6 เหลือ 7 นะครับ 8 โดนยืมไปเหลือ 7 7 ลบ 3 เหลือ 4 อันนี้ 7 ลบ 4 เหลือ 3 3 ลบ 2 เหลือ 1 พอเราได้ส่วนนี้แล้วนะครับเราก็มาบวกกันนะครับ 1 0 4 2 4 7 บวกด้วย 1 3 4 7 8 4 นะครับ ทีนี้เราก็บวกกันได้เลยครับ 7 บวก 4 ได้ 11 ทด 1 ครับ 8 9 เป็น 13 ทด 1 7 8 9 10 ทด 1 8 9 3 2 คำตอบก็คือ 239,031 239,031 ก็คือข้อ 3 ครับผม โอเคนะครับ